ได้
ฮัลโหล test
จบเกมนี้ได้พี่
ครับผมเพื่อนเบอร์2ครับคุณออกซิเจน ฮัลโหลเพื่อนเบอร์2ครับ
ครับผม
พอดีเดี๋ยวจบเกมนี้อะฮะพอดี แฟนของเพื่อนผมก็จะขอเข้ามาเล่นด้วยอะครับ อาจจะต้องขอเอาคุณเบอร์2 ออกแต่เดี๋ยวเรา
อ๋อครับผมครับได้
add เพื่อนกันเอาไว้
อะไรครับ
เดี๋ยวไว้วันหลังมาเล่นด้วยกัน
ผม
ครับผม
ครับผม
ช่วยติดตามช่อง YouTube ผมด้วยนะครับ
OK。
พี่ช่องอะไรนะ
TKJKYT channel ฮะ เนี่ยฮะ TKJKYT
RTK โอเคครับผมได้ครับเดี๋ยวไปติดตามให้เดี๋ยวจะคอยไปคอมเมนต์
ใช่ครับ ใช่มี
ครับ
ที่เราเล่น PUBG กันเนี่ยแหละเกมไหนกินไก่ผมก็เอาไปลง
เฮ้ย
เฮ้ยมีคนลง
เฮ้ย มีคนลง
บ้านแดง
เก็บอะไรได้เก็บหมดตอนนี้
เฮียลงเพียบเลย อุ้ยเฮียฝั่งผมเพียบเลย
แย่แล้วไม่มีปืนยิงรัว
ผมมีแต่ลูกซองกระบอกเดียว
โอ้
มันลงบ้านแดง ลงบ้านแดงเหรอ
ผมมีแค่
ใช่หลังผมมี2คน
เนี้ย M16
โอ้โหแม่งทั้งหลังไม่มีปืนกลเลย มีลูกซองกับปืนพกเจริญแล้วผม หลังนี้คนหนึ่ง
Marked a location. Marked a location.
ข้างๆผมก็มีว่ะ หลังแดงก็มี
หลังแดงได้ยินเสียงแล้วแป๊บนึง
ว้าว ทำไมจำบ่อยจังวะ
ขึ้นบนแล้ว
เรียกผมกระตุก ตายหนึ่ง
อยู่ตรงพี่กี่ตัวพี่
เฮ้ย
ตัวเดียวตัวเดียว
ดังแดงปาระเบิดไป
หลังแดงปาระเบิดมาเอื้อ หลบได้ ฉิวเฉียด ดีนะผมถือลูกซองมาด้วย
ไอ้ที่อยู่ดังไอ้เนี่ยบ้านแดงอะพี่มันอยู่ชั้นไหน อะ
Watch out! Watch out!
ไม่เห็น
ชั้นสองชั้นสอง
ดาดฟ้าปะ
โทษทีผมไม่เห็น
สองสองชั้นสอง
โอเคครับ มองไปฝั่งโน้นให้
マークに向かって。マークに向かって。
แล้วก็ว่านู้นอีก
Marked a location.
ขอบ
เฮ้ยเหี้ยข้างผมมี
วิ่งฟาร์มไปฟาร์มมาอยู่
3 คน ชิบหายแล้วบ้านแดงชั้น 2บ้านน้ำเงิน
Marked a location. On my way.
แล้วก็ ท่าเรือ
On my way.
ท่าเรือมีคน
ไอ้ว่าน้ำเงิน
ชิบหายแล้ว ท่าเรือมีคน ผมถอยก่อน โอ้ยก่อน
ชั้นสองไม่เห็นคนนะ
มีเมื่อกี้ผมเห็นมันวิ่งผ่านหน้า
มันอยู่
ผมถอยก่อนแล้ว
มันนิ่งมันนิ่งมันนิ่งอยู่
ได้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 
จุดหัน ถอยก่อนนะถอยก่อนนะ หามุมยิงมันไม่ได้
โอเคสวยพี่ตุ๊กอ๋อพี่ตุ๊กไปดักรออยู่นู่นเหรอโอเค เมื่อกี้ผมได้ยินเสียงวิ่งอยู่ตรงท่าเรือระวังด้วยนะพี่ มีหลังพี่มีคนว่ายน้ำอยู่ตรงนู้น
Marked a location.
พี่ตุ๊กหันหลังไปเออ
ตรงท่าเรือใช่ไหมพี่ตรงท่าเรือ
ใช่ ตอนนี้ไม่รู้ไปไหนแล้วนะ ระวังด้วย อะไรกันพี่ตุ๊กยังยิงไม่โดนอีก
ไปยิงอะไรพี่ตรงนั้นพี่ตุ๊กอ่ะ
ไม่รู้มันมีคนว่ายน้ำอยู่
มักหน่อยได้ไหมผมไม่เห็น
บ้านแดงยังอยู่นะบ้านแดงยังอยู่นะ
ทิศ 75ไกลๆเลย
ระวังด้วย มัน
ชาร์จบ้านแดงกันคู่ไหมเพื่อนเบอร์2มาด้วยกันไหม
ผมไม่ค่อยถนัดไอ้ประชิดด้วยดิประเด็น
เฮ้ยพี่ตุ๊ก
เฮ้ย
หายแล้ว โอ้โหโดนลาก
โอ้ยโหบ้านแดงเฮ้ยบ้านนี้
Marked a location.
อยู่ตรงระเบียงอยู่ตรงระเบียงหน้าโอเลยอยู่ตรงระเบียงวิ่งออกมาแล้ววิ่งลงบันไดไปแล้ว โอ้โหมัวแต่หันไปหาพี่ตุ๊ก เบอร์2มาช่วยผมหน่อย ระเบียงแล้วโอ้ระเบียง สวยมากโอ้สวยมากสวยมาก เหลือตรงพี่ตุ๊กตัวหนึ่งขอบคุณครับ
ชุบแล้วชุบแล้วชุบแล้ว
มียาไหมเอ่ย
ข้างหลังข้างหลัง
ทิ้งยาให้ผมสักอันหนึ่ง
นี่
มี
ขอบคุณมากครับ ขอโทษทีพี่ตุ๊กมัวแต่ให้พี่ตุ๊กไปยิงไอ้ตัวนั้น
ไงเป็นไง
อ๋อ
ริมน้ำเนี่ยเลยอ่ะ
ไม่มีสโคปเออ
มาเอาผมพี่ผมมีคูณหก
ไม่พี่ตุ๊กไม่มีสโคปไม่ทันแล้วพี่ตุ๊ก
ไม่มาขึ้นมาเก็บกับผมเนี่ย
อ๋อผมมีคูณ 3อยู่ไม่เป็นไรผมใช้คูณ3ไปก่อน
ผมมี
เก็บไอ้พวกนี้ให้หมดก่อนวงบีบแล้วด้วย
เอ๊ะ มันอยู่ ตรงเนินอ่ะ
กำลังไป
วิ่งอยู่ตรงเนินเลย
เนินนะ
เนินตรงเนินเนินตรงหินเนี่ย ขอบวงเนี่ย
เดี๋ยวมันต้องเข้าวงอ่ะ
เดี๋ยวเข้าวงก่อนมั้งพี่ดักในวง
ได้
ยาน้อยอะยาผมมีไม่เยอะ
ได้ ผมก็ไม่มีเหมือนกัน มันก็น่าจะไม่มี
มันโดด มันโดด
เพื่อนถอยออกมาก่อนผมถอยแล้ว ผมไม่มียาไม่มีอะไรเลย เหลือยาน้ำแค่นั้นเอง โอเคได้ยา70มาแล้วหนึ่งอัน
ในวงมีคนยิงกันอะ
อืม อย่าเพิ่งไปเปิดคู่กับมันเลย
ขอวิ่งก่อนนะเพื่อน
ไปเลยโอ้ไปเลยไป
ยังไม่เปิดพี่
ผมมียา70อันเดียวเอง ต้องรีบละ โอ้โหแม่งมีบอทตามหลัง
ในเมืองใหญ่น่าจะมีคน พี่เอา first aid กับผมไหมผมมียาอยู่นะ
ได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ใช้ยาน้ำก่อนก็แล้วกัน เหี้ยบอทมาอีกแล้วสวย
เฮ้ย
กำลังปั๊มยาพอดีเลย
บอท บอทบอทบอท
ฮะ กำลังกินน้ำอยู่ สวยมากโอ้51 วิ ได้
เดี๋ยวมาให้พี่
Attack the mark. Attack the mark.
โอเคเรียบร้อยผมเก็บให้ละ
อย่าลืม
ไม่ยังไม่เรียบร้อยพี่ยัง
อย่าลืม
เอ้า
มีนะพี่
ก็เมื่อกี้ headshot ไม่ใช่
ไอตัวที่มันยิงเมื่อกี้เนี่ย
เอา scope ก่อนพี่ scope
ไอตัวที่มันยิงเมื่อกี้เนี่ยยังไม่
ได้ โอเคขอบคุณครับ
เดี๋ยวเราเข้าไปเล่นในวงดีกว่าพี่
อย่าลืมไอตัว
เข้าวงเลย
เพราะเดี๋ยวถ้ามันบีบวงอีกบีบ อีกรอบนึงเดี๋ยวไม่มียาใช้พอดีครับผม
จะวิ่งไม่ทันใช่ first aid มีอันเดียวแล้วเดี๋ยวรีบไปหาในวงก่อน
ครบ ผมมีไทย SR นะพี่
ไม่เป็นไรผมไม่มี SR มีแต่ลูกซอง ผมพี่ตุ๊กเล่นแล้วคุณยุ้ยไม่อยู่ด้วยแล้วนี่แบบฝีมือตกไปเยอะเลยพี่ตุ๊ก <laughs>
เอา first aid กับผมมาพี่
ได้แล้วขอ
ผมให้พี่ได้อันหนึ่ง
มีเออแบ่งเท่าไหร่ก็ได้ขอบคุณมากครับ
นี่อยู่นี่
ขอบคุณมากฮะผมมี2อันละโอเคละ2อันค่อยอุ่นใจหน่อย อุ่นใจ แหมพี่ตุ๊กเงียบอย่างนี้แปลว่าไปคุยกับคนยุ้ยอยู่แน่ๆน่าจะโทรไปจูจีกันนุ่งกันนิ่งกันอยู่
มันจริงๆแล้วมีคนฟาร์มไปแล้วเนี่ยเมืองเนี่ย
เอ้ยตึกห้างยังไม่มีคนฟาร์มตึกห้างของยังเพียบอยู่เลย
อือฮึ
Attack the mark. Attack the mark.
ตึกเนี้ยประตูเปิดหมดแล้วของทุกชิ้นหายไปหมดเลยพี่
อืม
กระสุน AK กระสุนเขียวอะครับผม
น่าจะฟาร์มแค่บางตึก ครับผม
เอาละ พิกัด210พี่
210มีคนเหรอ
ดูในแมปเอาละกันผมมักตรงแถวมักเขียวอะ
โอเคเห็นแล้ว มีคนใช่ไหม เออใช่
ใช่
เราเงียบๆแล้วเราไปกันก่อนดีกว่า
ได้
เข้าวงเลยเบอร์2กันเลย
สวัสดีทั้ง3คนด้วยครับผม พูดคุยกันได้นะครับ
สวัสดีครับ ฝากติดตามช่องผมไปด้วยนะครับช่อง TKJKYT Channel
อุ้ย แหลก
ช่อง YouTube น้องใหม่ มาเกาะใบบุญของโอ ล้มหนึ่ง มันชุบกันได้วะ หลังหินนี้
Marked a location.
เบอร์2 ระวัง
ใช่ใช่
สองคนมันกำลังชุบกันอยู่
สอง
อุ้ย
ระวังไอ้ตี้ข้างหลังนะฮะ
โอ้ยมันยิงกันแล้ว
โอ้ยมันยิงผม นึกว่ามันยิงกันอยู่
โอ้ยผมโดน
เดี๋ยวหันมายิงผมเฉย
ทำไมผมโดนวะ
แรกๆมันยิงกัน สักพักหนึ่งหันมายิงผม
ปั๊มยาแป๊บสวยมากโอ้ปั๊มยา
อยู่ตรง นี้
Attack the mark. Attack the mark.
ตรงนี้ ตรงโอ้โห
Attack the mark. Attack the mark.
สวยครับ ผมกำลังอ้อมขวา โอ้โหยิงมันไม่ตายว่ะ สวย
ไงล่ะเนาะ
โอ้ ยาสุดท้ายผมแล้ว
Attack the mark. Attack the mark.
ระวังซ้ายมือนะเบอร์สี่ ซ้ายมือเมื่อกี้
เดี๋ยวผมวิ่งตามพี่ทีเคไปแล้ว
ข้างหน้าผมมีคนนะ
Marked a location.
หน้าพี่ยังมีคน
Marked a location.
ได้
มีคนใช้สไน
ตัวใกล้มีไม่ใช่เหรอพี่
ตัวใกล้ผมยิงไปแล้ว มีคนใช้สไนระวังด้วย ไม่รู้นอนเป็นงูอยู่แถวนี้เปล่าผมยิงตายตรงหน้าผมเนี่ย ระวังด้วย โอ๊ยเอ้ย
นี่
มันมีสองตัวนี่ไง
นู่น
Marked a location. Marked a location.
เดี๋ยวผม
ผมกลับไปชุบเองพี่นอนอยู่นั่นแหละ
ได้ เดี๋ยวผมมาหลบ
เดี๋ยวให้เบอร์2คุมกันให้
อยู่ตรงไหนอ่ะ
ตรงที่มาร์กอะฮะเห็นไหม
มองยังไม่เห็นเหมือนกัน
วิ่งมาแล้ว
มันอยู่ตรงห้องน้ำอ่ะไอ้ตรงห้องตู้เล็กๆน่ะ
ไม่
ไอ้ตรง
เจอแล้วตรงทางที่มัน นี่ขึ้นเนี่ย
โหหลังเรามาพี่ระวังด้วย
มียาไหมโอ๊ตขอสักอัน ยาพันก็ได้ยาพันก็ยังดีขอบคุณครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาไปเลย
เพื่อนล้มแล้วอ่ะ
โอ้โห
เฮ้ย
มันคมเว้ย
มันอยู่ตรงไหนวะ
หลังก็มาหน้าก็มี
เล่นตรงพี่อะดีแล้วพี่ผมว่า
เฮ้ยโดน
เสียเปรียบอ่ะ
เฮ้ยผมโดนได้ไงวะ โอ้ระวังนะ
Marked a location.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 
เหมือนจะอยู่บนแถวเนี้ยเมื่อกี้ผมโดนจากทิศเนี้ย
พี่คลานมาได้ไหมโอเค
ได้ โอ้เปิดประตูหน้าบ้านมาให้หน่อย
สโมกผมก็หมดแล้ว หมดแล้วพี่
อย่าออกมาอย่าออกมาเปิดประตูหน้าบ้านเฮ้ยไม่ทันว่ะผมคานไปไม่ทัน โอ้ต้องออกมาชุบผมอะ ขอบคุณครับ โดนแน่ๆตรงเนี้ย ยาผมก็เพิ่งใช้ไป
ต้องกินไก่สิพี่
ชิบหายแล้วยาผม เออขอบคุณขอบคุณ
เอาไม่เอาพี่
เอาสิเอาสิ ขอ
เฮ้ย
นอนพักตรงนี้ก่อน รอผมแป๊บหนึ่งนะโอ้
ได้
ให้มันยิงกันก่อนเราหลบอยู่นี่ก่อน
ใช่ไอ้ TKJKYT channel อันนี้ปะ
ใช่ครับใช่ครับ ที่เป็น TK รูปต
ที่มันเป็นรูป
ัวอักษรสีขาวอ่ะ TK สีขาว
อ๋อโอเคโอเค
ใช่ขอบคุณมากครับ
ได้ครับผม
ช่วยกด Subscribe ให้ด้วย เพิ่งจะลงคลิปเพิ่มไปวันนี้เอง ผมทำคลิปต่อไว้เลยอีก3 วัน เดี๋ยวลงทุกวัน
อ่า
คลิปกินไก่ เดี๋ยววันหลังถ้าเกิดเล่นกับคุณออกซิเจนแล้ว
เฮ้ย
กินไก่เดี๋ยวผมก็คลิปไปลงด้วย รอวง หมดตี้ข้างหลังหมดตี้ตรงนี้หมดตี้ละ
Marked a location.
เหลือ2ตัวเหลือ2ตัวน่าจะอยู่ทางนี้
Marked a location.
Marked a location.
โอ้โหพอดีเลยผมโดดออกไปเจอมันพอดีเลย
ครับผม
ระวังด้วยไอ้นั่นตายเลย2ตี้เฮ้ยอยู่ฝั่งนี้อยู่ฝั่งนี้
Marked a location.
Marked a location.
เกือบไปละ ขอให้กินไก่ อยากเอาคลิปนี้ลงอะ ได้
มาดิครับหนู
Subscriber คนที่9
<laughs> มีการปาสโมกเกิดขึ้นตรงเนี้ย
ไม่เห็นผมไม่เห็น
Attack the mark.
Attack the mark.
ผมเสียวมันจะอ้อมมั้งหลัง อ้อมมาจริงด้วย ตายเลยตัวนี้ตายเลย
ถอยพี่
เหลือคนเดียวเหลือคนเดียว
เลย
เหลือคนเดียวตัวนี้ตายเลย
ผมว่ามันต้องออกมาแน่
โอ้ระวัง
หมอนั้น ผม
ไอ้เหี้ยผมอยู่นอกวงนี่หว่า ย้ายจุด
ว้าว ทำไมไม่มีการวิ่ง
ระวังหินแถวนี้
อ๋อเห็นแล้ว
อ้าวกินไก่เว้ยขอบคุณมากครับ
สวย <laughs> กินไก่
อ้าวคลิปนี้ได้ลงแล้ว อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กด subscribe ช่อง TKJKYT Channel ไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ
และเราจะพาทุกคนไป กินไก่ทุกวันใช่ไหม
ใช่กินจนเป็นโรคเกาต์กันเลยทีเดียวเชียว <laughs>
<laughs>